ตัวนี่ ของสทเพี้ยนมันจักตัวตอนนี้
นี่
หก
หกตัว
ของยายหวาจักตัวสาม ของไอ้พ่อใหญ่เนี่ยก็ฉะนั้นเนี่ยก็พ่อใหญ่เสมียนเท่าไหร่
เมียนประมาณ สี่
สี่เป็นเจ็ด ของยายบ้านเท่าไหร่ยายบ้าน
หก
หกหกหก 12 19ตัวต่อเดียวนี่แม่นบ่ครับ พ้อกันอีกแล้วครับ ใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกเลาะ ยามมื้อแลงอะพี่น้องหลังเลิกงานครับ มื้อนี้มาสอบถามผู้เฒ่าแถวอำเภอโซ่พิสัยนี่แหละพี่น้องเพิ่นพากันเลี้ยงควาย กินข้าวก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาน้ำงัวน้ำควายเนี่ยพี่น้อง มาเอาบรรยากาศนำกันว่าเป็นแนวใดหลังเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ ไปสอบถามมึงครับ ฝนตกภาคใต้ อันนั้นมันนั่นเขาเอิ้นหยังก็เฮือน อ่างบ่นั่นบ้านอ่างบ่ทั้งพุ่น
เอิ้นมันอ่าง
มันเป็นอ่างน้ำบ่ฮือ
อาจจะบ่เห็นจังเทื่อติ
บ่ผมบ่เคยมาจักเทื่อ
เว้าไป
แม่นมาเป็นเคยอยู่บ้านนี่ก็บ่เคยอั่น
เท่าใดปีแล้วมาอยู่เป็นเคย
บ่ เคยมาจักเทื่อเด้
อยู่อีสานนี่
เนาะยายเนาะ มาเลี้ยงกันสามเฒ่านี่บ่
สามเท่านี้จะมาบ่เลี้ยงไก่เนาะ
บ่ โอ้
สามคนเฒ่า
บอก ของยายอันไอ้เสื้อแดงๆชื่อจังไดก็คือเจ้าฮือ
เออเป็นไงย้ายลงสีละ
ยายลงสี
แล้วเทียมเขาเอิ้น
โอ้
พญาเพียนสอทอเท่านั้น
กับพ่ออบตเพี้ยนน่ะเนาะ
สอทอเพียนจ้ะ
โอ
เขาเอิ้นว่า
้ ของเจ้าจักตัวเดี๋ยวนี้
มันออกลูกสองแล้วได้หกตัวละ
ได้หกตัว
แม่นึงบ่ทันได้ออก
ของไอ้ สจปิยะก็คู่หนึ่งบ่มาฝากเลี้ยงเลย
เออ
โอ
กระทุ่มน้ำกันเบิดละหกตัว
้ โอ้ก็อยู่นำกันนี่แม่นบ่ตอนนี้ ของยายบ้านเป็นไดยายบ้าน
วาง
เก้าหน้ายังบ่ออก
หกตัว
ของยายบ้านยังทอเก่าอยู่บ่
ยังหกตัวเท่าเก่า
โอ้อันสองตัวนั่นขายแล้วบ่ยายบ้าน บ่ทันสองตัวอันตัวแม่หรือตัวผู้ที่ว่าสิห้อง35,000นั่นขายยัง
ขาย
ยังบ่ทันขาย โอ้ของยายนี่เด้อันที่ว่าแบ่งขอเขาเจ้ามาเลี้ยงเป็นจังไดของยาย ของยาย ขอมาเลี้ยงเขาเจ้าให้ จักตัวของเจ้าสองตัวสามตัว
ของยายได้
ก็ให้ตัวเดียวเนาะก็ไม่เลี้ยงได้สองตัวเลย
สาม
ตอนนี้ได้สองตัว โอ้
ลูกสาวมันให้ตัวนึงมันมาเลี้ยงมันก็ได้สองตัวมันเลี้ยง2 ปีเนาะ
ครับ
ปีละโต
เฮาก็อยู่กันจังซี่บ่อันสามเท่านี่เลี้ยงควายก็ปล่อยอยู่หลังอ่างซี่
ก็อยู่จังซี่แหล้วมีหยังก็มาดูกั กินเขาแล้วแล้วก็ นอนผู้นอนก็นอนผู้บ่นอนก็อยู่จังซี่ละ
โอ้
สารทิพเขาละผู้บ่สารทิพเขาก็อยู่จังซี่ละ
โอ้ ของเยว่านี่สารนี่อัน สารไหนรับจ้างบ่เอาไปขายบ่หรือว่าสารไว้ที่ใช้เจ้าของ
สารเอาไว้ค่ะ นี่ซื่อๆก็ขายแหมค่าเจ้าของเนาะ
เขาไม่ผู้ซื้อขาย
โอ้มีดนี่ก็ฝนรับจ้างหรือว่าฝนใช้เจ้าของนี่
ไม่พ้นใส่เจ้าของนี่แหล้ว
ฝนใช้เจ้าของโอ
ราคาผู้หลาย้ใช่ขโมยมาบ่ได้ย้ำหัว
โอ้เกิดมีผู้บ่าว
เออ
มาก็ได้ฟันหัวเนี่ยเล็กน้อย
เออ
โอ้คนเฮาเนาะ
ไม่ฟันไหลแล้วก็ พ่อนั่นพ่อนี่ก็ได้ฟันซะเนาะ
อืม
ป้าไปดงก็ถือผ้าถือมีดแล้วเนาะ
ครับ
นี่ซื่อๆก็จังไรล่ะ
ครับบ้านเฮาก็สิเลี้ยงจังซี่ไปฮอดดนบ่ได้ว่าจนฮอดฝนพุ่นบ่บัดนี้
อย่างนี้นี่วะ
ครับ
หมอจังน้อยเขาเจ้ามาปล่อยน้ำมาเฮ็ดอันนี้
มาเฮ็ดหน้าปัง
ก็ขึ้นมาอ้างคือเก่าพุ่น
ขึ้นไปอ้างนี่ขึ้นหม่องชนจังได๋ฮึ
เดือน 5เดือน 6ค่อยไปอ้างแล้ว
เดือน 5 เดือน6ค่อยไปเดี๋ยวมันสิเขียวจุมุมน่ะ
บ่ โอ
ควา
้
กล้วยก็สิปล่อยเลยบ่ได้อันลามได้อันนั้น
ยก็จะเป็นหมูลึบๆควายเป็น 30-40 โตพุ่นแล้ว
โอ้
เอามาตุ่ม
แสดงว่าเฮาต้องอยู่นี่อีกดนเด้ยาวยาวดนอยู่นี่เนาะ
อยู่นี่วะ
ครับ
บนหลวงเขาเจ้าขาดงานเขาจะ
มาโดนเขาเจ้าไถนาเนี่ยกับเมื่อนั่น
ขายบริเวณ
เขาเจ้าสิไถแล้วบ่ยาย
ไถแล้ว
เรื่องขายขายหญิงชาวสูง
ยังจะปล่อยน้ำเท่านั้น
โอ้
ถ้าเขาเจ้าปล่อยน้ำน้ำลดก็สิขึ้นเมื่อทาง
พุ่นน่ะอ่างเก่าเฮาพุ่นน่ะ
เก้า
โอ้
อ้างกับสิบก
บาดนี้ยามได้กลับมาอีกวันเกี่ยวเขาหน้าปัง
เกี่ยวเขาคือเก่าพุ่นเลย
เกี่ยวเขาหน้าปัง
แล้วเจ้าเขานับปีคนน่ะ
เกี่ยวเขาหน้าปีแล้วเนาะ
บ่ตอนนี้ก็จะเฮ็ดเป็นหน้าปัง โอ้ บ้านเฮาขายจังไดบัดนี้ยามเฮาจะขายบัดนี้ปีหนึงของยายนอนแอ่งแม่งอยู่นี่ ยามใดจะสิได้ขายควายเจ้า
บ่ขายกันทำที่สามตัว
มีสามตัวเลี้ยงไว้นี่ล่ะติก็บ่อึดเงินใช้แม่นบ่ยาย
ก็อึดอยู่นะ
โอ้โอ้หางบ่จำเป็นต้องใช้เงิน โอ้
คนสิเบิดก็
อันยายมื้อนั้นผมถามยายยายซื้อยายหยังก็ผมลืมแล้วแหมอันยายว่าเอาคือถามดูแท้นั่นแหม ยายซื้อยายหยัง <laughs> ยายหวาเนาะ
หวาคือเรา
โอ้มื้อนี้พี่น้องเห็นตัวจริงยายหวาเว้ย
ใจ
เรานอนแบบเคี้ยว
สำบายเด้อ
เรานอนแบบเคี้ยวหมากเจาะเจาะอยู่โอ้ยายหวา
สบายสบายนะ
พี่น้องบ่เห็นตัวจริงเรา ครับยายบ้านยายบ้านก็อยู่ข้างสา เนาะ
สารที่เขา
นี่แต่สทเพี้ยนข่อยแล้วเราเลยออกกล่องกับยายเรานี่
เขาว่าบ่เห็นว่าซั่น
หืม
เขาว่าบ่เห็นว่าซั่น
บ่เห็นเจ้าของใน YouTube นะ
เพิ่นอัน เด็กน้อยว่าอยู่ไสเพิ่นใจก็บ่เห็นกล้องซ่องใดว่าซั่นเขาหาอยู่บ่มีว่าซั่นเอ้า
โอ้ เออ แม่เราหาบ่เห็นเจ้าของใน YouTube พี่น้องเราหาช่องบ่เห็น
เออซ่องใดว่าซั่นเขาว่า
ครับ
จักแล้วได้ยินแต่ละว่าอันคันยายสิเบิ่งให้เบิ่งอัน ซ่องไทยบึงกาฬว่าอีหยังจังใดนี่ละว่าซั่น
ไทบึงกาฬ โอ้
มันมีอีหยังเนี่ย
บ่พอเจ้าของพี่น้องบ่ได้ใส่ไม้กันสั่นเด้อครับเด้อจับตั้งท้ายเอาเลย เขาเจ้าตื่น ผู้เฒ่าพากันตื่นท้ายแล้วเด้นี่ เออยายบ้านเจ้าก็แนมเขากล้องแหน่ลูกหลานสิได้เห็น
ตายแล้วอ่ะ
ตายแล้วนี่พอกระทายอยู่น้ำนี่แหละ
ห่วยว่ามันนั่งเล่นน้ำซื่อๆ
นั่งเหรียญน้ำถามน้ำนี่แย่หวาแล้วก็นอนเองแหน่งของเราอยู่นี่
นั่นยิ้มยุ่ยๆอยู่นี่ก็คือ
ยิ้มย้อยย้อยพี่น้องตัวจริงเราเด้อนี่ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปก่อนหน้านี่ นี่แหละตัวจริงเราได้ยินแต่เสียงเราพี่น้องตอนนั้นไม่จวดจวดจวดอยู่ ตอนนี้บ่ใส่ไม้กันสั่นเพราะเจ้าตกอกตกใจกันใส่ไม้กันสั่นมันบ่เป็นธรรมชาติรวมแล้วจักตัวนี่ ของสทเพี้ยนมันจักตัวตอนนี้
นี่เบิดนี่หกตัว
6 ของแย่หวาจักตัว3ของไอ้พ่อใหญ่ยังก็ฉะนั้นยังก็
เมียนประเมียน
พ่อใหญ่เสมียนเท่าไหร่
สี่
4เป็น7ของยายบ้านเท่าไหร่ยายบ้าน
หก
6 6 6 12 19ตัวต่อเดียวนี่เห็นบ่ครับอยู่น้ำกันนี่
นั่นแหละ
ตัวผู้ทั้งในบ้านตัวผู้ มีว่าตอนนี้ตัวผู้
มีอยู่ตัวหนึ่ง
นี่ถึง
ตัวน้อยของยายบ้านนั่นบ่
บ่เออ
โอ้ยไงแล้วมันสิเชิงคนแล้วแล้ว
ไงอ่ะเป็นดาว
2ปีกว่าบ่แม่นบ่ยายบ้าน
ตัวน้อยมัน
เนาะตอนนั้นเนาะ2 ปีกว่าเนาะ บ้านเฮามันถ้าเอาควายใหญ่ๆมานี่สิใหญ่เนาะยายเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกเป็นหลานอยู่ในเกาะแล้วเนาะ มันเลยเตี้ยลงเตี้ยลงอยู่ประมาณ120ฮอด100 125นี่แหละเนาะ
ร้อยเท่าไรเขาเอา160ความสูงมัน ขาตัวท้ายไปเนาะได้อ่อนเนาะ
ได้ยังกินข้าวเที่ยงกันล่ะครับนี่
นี่วะ
ครับมื้อนี้ล่ะ
อย่างง่าย
มกปลาอ้วนปิ้งปลาก็
ปลาหมกปลาล่ะครับ
ปิ้งปลาหมกปลาหยังอีก
บักโม่บัก
บักโม่
เขียวหวาน
ผลไม้บักส้มเขียวหวาน
บักกล้วยต้มบักกล้วยนี่เปลือ้กมันนะ
โอ โอ
แก้วมันแก้ว
้ มีต้มกล้วยพร้อม
บักโม่พร้อม
ครับ
ครบหมู่แล้วเนาะ
อันนี้ก็รถประจำตำแหน่งคนเลี้ยงควาย โอ้มีอย่างเนี้ยล่ะนี่ ก็เดี๋ยวค้อนตีตะปูมานี่
สารพัดอย่าง
อ้อมตีตะปูอะ
ก็เดี๋ยวค้อนตีตะปูมาแล้วนี่มีเกี่ยวเกี่ยวมาหยังเกี่ยวนี่
ค้อนตะปูเกี่ยวกับมะเกี่ยวหญ้าเกี่ยวเฟืองควายกินตัว
เกี่ยวหญ้าเกี่ยวเฟี้ยง
ค้อนตีตะปูกับมาตอกลักควายตัว
โอ้แล้วก็เสียควาย
อืม
โอ้อันนี้ก็ยายบ้านก็
เขา สารติดเขา
สารติบข้าว
อ่า
โอ้รถประจำตำแหน่งมีหยังได้อีกบ้านนี่ที่นี่ อันนี้ยังกินมีดผ้าก็มา
แล้วกินแล้ว
โอ้กินบ่หมดเก่ากลับบ้าน ก็ได้ฮอดปลากระเดือดไปมักไว้ห้อมนี่
จับเอาอยู่
เอาแถวนี่แหละติ
จับเอาอยู่น้องนี่ดิ
โอ้จับเอาอยู่น้องนี่ อุ้ยคักเนาะ ผู้เฒ่าเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ยหาใช้ได้ เลี้ยงแล้วเงินได้ก็ไปให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียน
ให้หลาน
ให้หลาน หลานขอ10 บาทก็10 บาทผู้ใดละนอนอยู่หั่นน่ะ อู้นอนอยู่พุ่นอยู่ในเถียงนาพุ่น
ว่าไงครับ
ทำเลี้ยงงัว
เอาว่าน่ะเลี้ยงงัว นี่เฮาได้เลี้ยงควาย
สัมผัสเป็นเด็ก
โอ้ พูนทั้งพุ่นก็แม่นนั่นโซ่เนาะนี่เนาะ
เฮ็ดนาปัง
ครับโซ่ อันนี้ก็ รอบๆอำเภอ ครับเห็นแทงน้ำอยู่หั่นกับป่าป่าเนาะ อ่างนี่ก็เจ้าก็ชลประทานเนาะนี่เนาะ อ๋อครับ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  ครับครับ โอ้นี่ก็จับปลาก็จับอยู่นี่แหละติ จับก็จะบ่ว่าบ่ นี่น้องนี่พี่น้องเอ้ย
นอนอยู่นี่
ฮะ
สา สาเพิ่นสูบสามื้อนี้
เจ้าของคนนอนอยู่นี่ไง้
โอ เจ้าของเพิ่นนอนอยู่หั่น
เก็บเพิ่น
เพิ่นสูบแล้วก็ขอแกงเพิ่น
โอ้มันสูบแล้วก็ขอเฮียนเก่าไว้ โอ้หรือเก็บพร้อมกัน
เงินเข้าละ
เฮียนเก่าโอ้พ่อใหญ่ยังก็ซื้อแล้ว โอ้ พี่น้องเคยเห็นอันนี้บ่ครับนี่เขาเอิ้นอิหยังก็เต่าได้นี่เนาะ
ทาง
เต่าครับนี่เต่าสมัย เขาเอิ้นเต่าประยุกต์ได้นี่เนาะ
เขาเพิ่งอ่ะ
หืม
เก่าเพิ่งอ่ะ
เต่าเฮ็ดแบบนี้เลยนี่ เนี่ยเต่า นี่โอ้ฮอดพี่ เนี่ยดังอยู่พี่เลย
ดังปุ๊บปุ๊บบึ้มแล้วบางยานี่เนาะ
โอ้ลูกบึมๆเลย โอ้เขาท่าเนาะ
อีหยังก็ช่องหยังก็บอกมาอยู่
เออเจ้าเอามือถือมาเดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่ง
ว่ามือถืออยู่บ้าน
เนี่ย เป็นไงเนาะผู้นอนเนาะนี่หัวดีเบื่อบ่เนาะ เลี้ยงควายว่าที่เจ้าโอ้เลี้ยงงัวว่าที่เจ้า
เรียกว่า
เอาผู้ใดคือเห็นคอกอยู่นี่ซะนี่
พ่อเพิ่นนี่ล่ะ
ผมนี่แหละเห็ด
โอ้เจ้าเลี้ยงงัวอยู่นี่ โอ้คนก็นอนอยู่หั่น
นอนอยู่ที่บ้าน
บ่มีกี่กาวกี่ซ่ามากวนบ่ มีบ่ บ่มี
โอ้ย สิไปไก่เด้อสั่น
โอ้ยพวกเด็กน้อยไม่กี่กาวกี่ซ่าแหมเว้าอยู่นี่แหม นี่ก็รถประจำตำแหน่ง
เออ
ครับมีมอไซค์พ่วงท้ายเนาะยายเนาะ
เพิ่นนี่ล่ะ
โอ้
บ่ได้ ย่างเข้าไป
ครับย่างมาไหว มีฮอดปีนอน คัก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 